สวัสดีผู้ชมทุกท่านครับ เราไปดูกันว่าตอนนี้มีสาวๆน้องใหม่หลายคน ที่แฟนๆได้ร้องมาว่า อยากรู้กันว่ามีนักกีฬาคนไหน จากชุดรุ่น ยุวชน เยาวชน ที่มีความสูง 180 ขึ้นไป ซึ่งเป็นที่ต้องการของแฟนคลับ ที่อยากมีนักกีฬาตัวสูงเหล่านี้ ดังนั้นเพื่อไม่ให้เสียเวลา เราไปดูกันเลยครับว่ามีใครกันบ้างที่น่าจับตามองในตอนนี้ที่จะสามารถขึ้นสู่ทีมชาติชุดใหญ่ในอนาคตคือ จินดามณีพรหมประดิษฐ์ 180 เซนติเมตร กัญญาลักษณ์เอี่ยมสะอาด 180 เซนติเมตร นภัสสรพุ่มนิน 192 เซนติเมตร สุภาวดี พันวิไล 188 เซนติเมตร สศิการ กันอยู่ 181 เซนติเมตร ณัฐริกาวสาร 182 เซนติเมตร เนชนก พุ่มชัด 188 เซนติเมตร ศศิธร เจตะ 180 เซนติเมตร ศศิวิมล จงจิต 185 เซนติเมตร ณัฐวรรณ ท่วมจอก 185 เซนติเมตร ณัฐิมากุบแก้ว 180 เซนติเมตร วิรัญยุภา อินจันทร์ 180 เซนติเมตร กัญญารัตน์ขุนเมือง 183 เซนติเมตร วรัทยากางโสภา 181 เซนติเมตร โดยที่นักกีฬาเหล่านี้ล้วนแล้วแต่มีผลงานติดทีมชาติชุดรุ่นยุวชน เยาวชน และทำผลงานกันได้เป็นอย่างดี ถึงขั้นไปกันได้ถึงศึกชิงแชมป์โลกกันเลยนะครับ ซึ่งแฟนชาวไทยแต่ก็มีความหวังว่าพวกเขาเหล่านี้จะสามารถต่อยอดรุ่นพี่ได้ในอนาคต และเราก็หวังว่าพวกเขาจะเก่งและพัฒนาขึ้นต่อไปนะครับสาวๆ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ